สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่ที่อ่า store นะจ้ะมาซื้อของ มาซื้อของนะจ๊ะ แต่ว่ามีอย่างอยากจะให้เบิ่งบ่น่าเชื่อว่ามีหลายอย่างที่ไทยเฮามีนะจ๊ะ store นี่แต่ store นี่เป็น store เม็กซิกันเด้อจ้ะเด้อ store เม็กซิกัน เม็กซิกันอเมริกันเนาะเดี๋ยวนึงสิให้เบิ่งเด้อจ้ะอยากอยาก อ่าเข้ามาก็เลยเห็นนี่ก็เลยอ่าก็เลยอยากจะถ่ายวิดีโอให้ดูกันเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหันกล้องเด้อดูจ้า ดู เห็นปะเห็นไหมทุกคนมักเฟืองจ้ามักเฟืองนะคะมักเฟืองเนาะแล้วเขาก็ทำเป็นแบบ เป็นแพ็คอย่างนี้ด้วยค่ะมักเฟืองนะจ๊ะเนาะแล้วก็มะพร้าวเด้อมะพร้าวอู้มะพร้าวนี่ ลูกละหกดอลเก้าสิบเก้าเดี๋ยวแม่นมัก นี่จ้าเบิ่งลูกอันนี้ เห็นไหมทุกคน เห็นปะอืมมีแบบผลไม้ไทยนะจ๊ะอ้าวเดี๋ยวมันจะหลุดเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้นี่ก็เนี่ยมักซีดาด้วยจ้ามักซีดาบางลูกนี่ก็มีมีเยอะจ้าผลไม้ไทยเฮาเบิ่งเบิ่งนี่ช็อตมังม่วงหน่อยก็มีนะคะ ทุกคน มีมักอ่ามักซีดาด้วยนะจ๊ะฝรั่งเนาะหรือว่าฝรั่งบ้านเฮามักซีดาหน่อยแล้วก็มีมีมักซีดาใหญ่เนาะจ้ะเนาะอันนี้ลุงก็บ่รู้ว่า อันนี้คือ คือใบตองเด้อจ้ะเขาจะห่อเป็นอย่างนี้เลยเด้อใบตองอ่ะเขาจะห่อเป็นอย่างนี้ไว้เลยเด้อขาย มีกระถินนะจ๊ะแต่ว่ากระถินดูแห้งๆเพื่อนๆแห้งแล้วกระถินเนาะอันนี้ก็มีมันมันสำปะหลังอะจ้ะแต่แข็งเหมือนแช่แข็งนะเพื่อนๆมันเขาแช่แข็งมาขายเนาะขมิ้นเด้ขมิ้นเป็นตะกร้าเลยเนาะโอ้ยลุกลุกลุกตัวนี้จ้านี่เพื่อนๆรู้ไหมว่าอะไร มันอะไรนะมัน มันบ้านเรามันหัวนะจ๊ะทุกคนนี่ด้วยนะทุกคนมันแก้วเนาะมีมันแก้วมีเผือกโอ้ยหลายอย่างจ้ะแต่มีขมิ้นเนาะเห็นบ่เผือกแบบเป็นลูกๆน้อยๆสิกะเนาะแล้วก็มีพริกนะจ๊ะเพื่อนๆหลายอย่างจ้านะจ๊ะค่ะ ดูพริกเขาเด้อกินบ่ละดูพริกเขามีหลายพริกเหลือเกินจ้ะ พริกอันนี้ก็พริกเนาะจ้ะเนาะพริกเขามีเยอะ เหมือนกันแล้วก็ เนี่ยจ้ะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเบิ้งจ้ะบักบวบบักบวบนี่คือแบบ มีทั้งสีเหลืองสีเนี่ยแล้วมันมีลูกไอ้เนี่ยทุกคน หนึ่งก็ไม่แน่ใจเป็นหนามเลยปักเลย เป็นน้ำหนามเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันคือลูกอะไรนะคะเขามีเยอะนะทุกคนเยอะเยอะผักเขาหลายเบิ้งผักกาดน่ะ ผักกาดต้นบ้านเฮาน่ะจะก็มีจะเป็นมัดอย่างนี้เลยนะ ขายเป็นมัดอย่างนี้เลยนะ เออ แล้วก็นี่คิดว่าเป็นคะน้าเนาะเขาก็มัดอย่างนี้เลยนะ ไปเร็วๆเลยเนาะก็สลัด เดี๋ยว เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจ้าต้นกระบองเพชรนะจ๊ะ อันนี้คือเขาเอาน้ำออกแล้วเพื่อนเขาก็สิแฉลบออกมานี่เนาะ เอาน้ำออกแล้วก็ยังเป็นแผ่นอยู่จ้ะแล้วก็แบบแบบเขาตัดไว้เรียบร้อยก็มีจ้ะเพื่อนๆดูเด้อเป็น มาเป็นแบบอีกตู้นึงเลยนะจ๊ะเพราะว่า คน เม็กซิกันอเมริกันเขาสิชอบกินเนาะจ้ะที่พวกเชื้อสายเอ่อเม็กซิกันเม็กซิกันเนาะจ้ะ เขาจะชอบกินมากๆเลยเพื่อนๆนึงก็บ่รู้ว่าเขาไปเฮ็ดอะไรกินนะลูก เป็นซับๆไปเรียบร้อยแล้ว ราคาอยู่ที่ต่อพาวน่าจะสองเหรียญสามสิบเก้าต่อพาวด้วยจ้ะเด้อขามแห้งก็มีเด้อนี่เป็นถุงอย่างนี้ อันนี้คือมะขามแห้งนี่คือน้ำอ้อยเด้อจ้ะ นี่คือน้ำอ้อย อ้อยก้อนนะจ๊ะบ้านเฮาอ้อยก้อนของเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเห็นว่าเป็นกองเลยนะคะอ้อยก้อนนะคะ บักพร้าวนะจ๊ะบักพร้าวเนาะ ดูเนาะบักพร้าวนะจ๊ะบักพร้าวดูพริกเขาเด้อนี่ พริกไม่รู้ว่าพริกอะไรเด้อใหญ่ๆ พริกเขานะเนี่ยพริก แล้วก็นี่ก็เป็นมะเขือเทศเนาะเห็นปะ เขาจะเอาไปทำซอสจ้ะมันก็จะออกมาเป็นสีเขียวเนาะ ลูกพริกเขาจะพริก ก็มีแบบฮาลเพนโยแล้วก็พริกไอ้นี่พริก อ่า ไม่รู้พริกอะไรเนี่ยจ้ะพริกของเขาเนาะ ใหญ่ๆเนาะ ใครเด้อจ้ะที่มีร้านเอ่อ store เม็กซิกันอยู่ใกล้ๆบ้านเด้อแม่หนึ่งแนะนำให้เข้าไปเลยเขาจะมีมะละกอ มีมังคุงนะจ๊ะให้ และก็ในราคาที่ย่อมเยา แม่หนึ่งเคยซื้อไปตำแล้วจ้ะ แซ่บแซ่บคือมะละกอไทยเฮาจ้ะแล้วก็ราคาบ่แพง ราคาบ่แพงเนาะ แม่หนึ่งก็ จะมาเบิ่งจ้ะเพราะว่าบางครั้งก็มันก็เป็นแบบหน่วยสุกหมดจังซี้นะจ้ะบางครั้งมันก็มีหน่วยเขียวปะปนกันไปอย่างอย่างมื้อนี้แม่หนึ่งมานี่ แม่หนึ่งมานี่ก็เดี๋ยวจะ เห็นบ่จ้ะก็จะมีลูกเขียวพร้อมเห็นบ่ กำลังหน้าตำเลยเห็นบ่ จะมีลูกเขียวพร้อมแล้วก็ลูกสุกเนาะ
But the mama
แล้วก็มีเขาก็เลือกอ่าเราก็เลือกได้นะจ๊ะจะเอาแบบเขียวเนาะเอาไปไว้ตำเนี่ยอย่างลูกนี้นี่ตำได้ เนาะยังตำได้ยังไม่สุกอ่ะไป
Let me season.
ไปเดี๋ยว เดี๋ยวตามล่าหาหาไอ้นี่ แม่นึงเห็นในวิดีโอปะ นี่จะเพื่อนๆที่ตามหา แต่มันไม่ได้นี่ อะไรเอ่ย เห็นเห็นในวิดีโอของของเอ่อคุณคุณมอสกินน่ะ ก็เลยเออ อยากจะลองกินบ้างใหญ่ ๆ แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเพื่อนๆนี่เท่าที่หาเห็นในใน store แห่งนี้นะเดี๋ยวจะไปกินเนาะก็ก็ใหญ่อยู่นะก็ก็นี่เขาคือแพ็คไว้เรียบร้อยแล้ว แคบหมูจ้า เดี๋ยว ไปแล้วจ้าวันนี้เดี๋ยวเกิดจะตังแล้วก็สวัสดีจ้า